วันนี้นะคะถุงมือพร้อมมากนะคะ เราจะชวนกันมาปั้นซาลาเปานะคะ ที่ร้าน Always ของเรานะคะ ตอนนี้ Fit Food Always ขึ้นเลยนะคะ @fitfoodalways ของเราเนี่ยมีซาลาเปานี่เป็นออเดอร์จริงๆของลูกค้าเลยนะคะจำหน่ายแล้วนะคะ ก็วันนี้มาชวนว่าเรามีวิธีการทำยังไง คืออยากจะบอกว่าทำด้วยมือกันหมดเลยนะคะ แบบว่า DIY กันสุดๆค่ะ โอเคค่ะ มาดูเราทำซาลาเปากัน แป้งนะคะ แป้งซาลาเปาของเรานะคะ ก็เราได้ทำขึ้นมาเองเลยนะคะ นี่เป็นสูตรเฉพาะนะคะ ก็ทำพักไว้นานไหมน้องเมียว
2 ถึง 3 ชั่วโมงค่ะ
2-3 ชั่วโมง นี่น้องเมียวเป็น the master ของที่นี่นะคะ อ่ะ วาง ใช่ไหมเมียว
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็
รีดเลยค่ะเหมือนทำขนมปังเลย
รีด เหมือนทำขนมปัง แต่เราก็อย่ารีดเขาเยอะนะ เพราะว่าเราเอาแค่พอเขาบาน แล้วตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีความหนากว่าตรงขอบใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราใส่ไส้เข้าไปเขาจะไม่แบบหลุดร่วงลงมานะคะ มันเป็นการสร้างฐานให้กับเขา นี่ไส้หมูแดงนะคะในสูตรของเราเอง
ก็
ปึ๊บ นี่ น้องเหมียวปึ๊บ
แล้วก็จับเลยค่ะ
อย่างนี้
จีบไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เป็นงาน DIY นะคะ คือเราแบบว่าเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือน เอาละค่ะ เราจะเอาน้องซาลาเปาเนี่ยนะคะ ที่เรา ปลุกปั้นเขาเข้าสู่วงการแล้วนะคะ ก็คือวงนี้ค่ะ เข้าสู่วงนี้นะคะ ไปสู่การนึ่งนะคะ ก็เพื่อนๆก็หาหม้อนะคะ หรือจะใช้การอุ่นแบบใดๆก็ได้ไมโครเวฟอะไรหลังจากที่ได้จากเราไปแล้วนะคะ แต่นี่คือเราต้องมีการเหมือนแบบอุ่นเขาก่อนเป็นเซมิเนาะ โอเค อันนี้ก็แบบที่ไม่มี แปะกวยก็จะเป็นไส้หมูแดงนะคะ ซาลาเปานะคะของ Always นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาชิมมาอุดหนุนนะคะ เพราะว่าเราอะทำขึ้นด้วยความชอบส่วนตัวชัดๆ ไม่ถามไม่ปรึกษาใครเลยค่ะ รสชาติแบบที่เบียร์กับคุณเอฟชอบเลยนะคะ ก็อย่างอันนี้ไส้เผือกนะคะ 22 บาท หอมๆแบบทำแบบโดยไม่มีสารเสริมอะไรเลยนะคะ แล้วก็พยายามคัดเลือกวัตถุดิบเองนะคะ แล้วก็ไส้หมูแดงที่เห็นนะคะ ก็ 28 บาท ตอนนี้นะคะณราคาปัจจุบันนี้นะคะ เรามีไส้ขาเห็ดด้วยนะคะ ไส้หมูสับนะคะ แล้วก็อาจจะมีไส้วีแกนอื่นๆ ที่แล้วแต่ว่าคุณเชฟเอฟของเราเนี่ยอยากจะ create อะไรนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์แล้วก็แชร์ subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เราก็จะพามาสนุกสนุกเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ แบบว่ามาอุดหนุนกันมาชิมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเราเลยค่ะ